ล่าสุดไซโครนเหวียงสนุกสุดทุกองศา ฉลองเทศกาลปีใหม่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บัตรรวมเครื่องเล่นเหลือเพียง ห้าร้อยยี่สิบหก บาท จากปกติ หกร้อย บาท สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์สอง ห้าเจ็ดเจ็ด แปดหกหกหก
วิทยุครอบครัวข่าว แหล่งรวมรายการข่าวจากช่อง สาม กด สามสิบสาม จันทร์ถึงศุกร์เต็มอิ่มตั้งแต่ขันข่าวเช้าตรู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่ง เรื่องเล่าเช้านี้ เที่ยงวันทันเหตุการณ์โหนกระแสข่าวสามสี เรื่องเด่นเย็นนี้จนถึงข่าวสามมิติ เสาร์อาทิตย์ สิบโมงครึ่งพบเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์และวันอาทิตย์ แปดโมงครึ่งโหนกระแสแต่เช้า แหล่งรวมรายการข่าวจากช่องสามที่วิทยุครอบครัวข่าว สนับสนุนโดยยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาว
สาระความรู้มากมายที่ FM หนึ่งศูนย์หก วิทยุครอบครัวข่าว วิทยุครอบครัวข่าว คูณความคิดยกกำลังธุรกิจด้วยการคุยกับตัวจริงสิงการตลาดใน หนึ่งศูนย์หก Active Talk
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ หนึ่งร้อยหก Active Talk อยู่กับดิฉันทรายเบญจมาลัญซ์ ยาซุอิ อยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังกันเช่นเคยนะคะ ทักทายทั้งทางวิทยุรวมถึง Facebook Live วิทยุครอบครัวข่าวสทร FM หนึ่งร้อยหก ค่ะ พูดคุยกันได้เลยนะคะ เอส เอ็ม เอส สี่แปดสามแปดหนึ่งศูนย์หก ค่ะ ประเด็นที่เราจะคุยกันในช่วงต้นสัปดาห์ สัปดาห์ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นสัปดาห์แรกเต็มๆของปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะคะ เราจะมาประมาณการเศรษฐกิจไทยในปี หกเก้า นี้กันค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นคอการเมืองเนี่ย โอ้โห ช่วงนี้บรรยากาศคึกคักมากจริงๆนะคะ มีทั้งบรรยากาศที่เตรียมจะเลือกตั้ง หลายๆคนเนี่ยรอคอยแล้วว่าการเลือกตั้งครั้งใหม่จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ซึ่งก็มีการคาดการณ์กันนะคะ ว่าจะอยู่ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ถึง สิบ กุมภาพันธ์นี้แหละค่ะ ทีนี้บรรยากาศการเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งรวมถึงความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่ยังคงมีอยู่นะคะ และความเสี่ยงที่รัฐบาลอาจจะเผชิญกับญัตติไม่ไว้วางใจจากฝ่ายค้านด้วย เศรษฐกิจปี หกเก้า จะเป็นอย่างไร วันนี้พูดคุยกับคุณเกวลินหวังพิชยสุข รองกรรมการผู้จัดการบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัด พร้อมอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ คุณเกวลินสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะ อยากให้คุณเกวลินช่วยวิเคราะห์ถึงภาพรวมแนวโน้มเศรษฐกิจไทยในช่วงนี้สักนิดนึงค่ะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็เอ่อเริ่มจะเข้าสู่ปีเอ่อสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อะนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเอ่อก็มีหลายเหตุการณ์ที่ที่ต้อง ต้องเรียกว่าต้องรอติดตามอะนะคะ ทั้งเหตุการณ์ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะ เอ่อถ้าโดยรวมๆของภาพเศรษฐกิจอะค่ะ
ค่ะ
จริงๆก็ผ่านช่วงเอ่อ เทศกาลปีใหม่ใช่ไหมคะ คือเหมือนปิดปลายปีแล้วก็ปีใหม่มาค่ะ ซึ่งก็จะเป็นซีซั่นของเอ่อการเฉลิมฉลองแล้วก็เอ่อการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เอ่อโดยรวมๆอะค่ะ ต้องเรียนว่าเอ่อภาพรวมของเศรษฐกิจไทย ถ้าถ้าย้อนกลับไปในปี สองห้าหกแปด อะค่ะ ก็จะเป็นทิศทางที่มีหลายเรื่องเกิดขึ้น แล้วก็เราประเมินว่าเศรษฐกิจไทยในปี สองห้าหกแปด อะน่าจะโตประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ถ้ามองมาในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อะค่ะ เอ่อ เราประเมิน เอ่อ ตัวเลขว่าเศรษฐกิจไทยหรือ จี ดี พี เนี่ยน่าจะโตในอัตราที่ต่ำลง คือณตอนนี้ให้ไว้ประมาณ เอ่อ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือจาก สอง ในปี ในปี สองห้าหกแปด มาเป็นประมาณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปี หกเก้า ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งค่ะ ซึ่งถ้า เอ่อ มองว่าถามว่าทำไมถึง เอ่อ เหตุผลหลักๆละกันค่ะ ที่ เอ่อ ตัวเลข เอ่อ เศรษฐกิจโตต่ำลงอะค่ะ จริงๆหลักๆมันจะมาจาก สองสาม เรื่องค่ะ เรื่อง เอ่อ เรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ ใน ในส่วนของ เอ่อ แรงขับเคลื่อนหลักอย่างการส่งออกอะค่ะ เอ่อ เราประเมินว่าในปี หกเก้า เนี่ย เอ่อ การส่งออกน่าจะมีภาพที่แผ่วลง คือหลังจากที่ เอ่อ มีฟอนต์โหลดหรือเร่ง เร่งส่งออกไปในช่วง เอ่อ ที่ภาษี
ค่ะ
สหรัฐยังมีความไม่แน่นอนนะคะ ในปี สองห้าหกเก้า เนี่ย เอ่อ คำสั่งซื้อต่างๆเนี่ยอาจจะชะลอ ชะลอลงนะคะ แล้วก็เป็นไปตามความต้องการของเศรษฐกิจหลักในโลกที่ ที่มีเศรษฐกิจที่ชะลอลงนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นภาพที่กดดันในเรื่องของการส่งออก ขณะเดียวกัน เอ่อ ในมุมของกำลังซื้อในประเทศนะคะ ก็ยังเรียกว่าฟื้นตัวยังไม่ ไม่ทั่วถึงนะคะ เอ่อ มี เอ่อ ผู้บริโภคมีแรงกดดันเรื่อง เอ่อ การใช้จ่ายกำลังซื้อแล้วก็หนี้อะค่ะ ขณะที่ในอีกด้านหนึ่งก็คือในมุมของ
ค่ะ
เอ่อ เรื่อง ยังมีปัจจัยอย่างการเมืองหรือการเลือกตั้งที่ต้องรอนะคะ ซึ่งมันเป็น เอ่อ จุดที่ต้องรอติดตามว่าใครจะเป็น เอ่อ รัฐบาลใหม่หรือหน้าตาของคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะเป็นยังไงค่ะ อันนี้มันก็อาจจะมีผลให้นักลงทุนเนี่ย เอ่อ รอ รอผลของการเลือกตั้ง ซึ่งอาจจะ เอ่อ ทำให้กิจกรรมในแง่ของการลงทุนเนี่ยเหมือน เหมือนรออยู่
หยุดชะงัก
รอจังหวะ ใช่ค่ะ รอจังหวะอยู่อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างการยุบสภาที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงเนี่ยจะเข้าสู่การเตรียมการเลือกตั้งรอบต่อไปแล้ว มีผลเยอะไหมคะที่ทำให้เศรษฐกิจไทยต่างๆหยุดชะงักอยู่ในขณะนี้
ค่ะจริงๆถ้าเรียนว่าอันที่ประเด็นที่เชื่อมโยงกับการลงทุนการใช้จ่ายของภาครัฐเนี่ยจริงๆอาจจะไม่ได้ไม่ได้ชะงักงานมากเพราะว่าในในในลักษณะที่มีรัฐบาลรักษาการนะคะแล้วก็
ค่ะ
ตัวพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีสองห้าหกเก้าเนี่ยจริงๆก็คือบังคับใช้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการเบิกจ่ายอะไรก็ก็ไม่ได้มีผลในในแง่ของงบประมาณที่ที่สอดคล้องสอดคล้องไปกับตัวกฎหมายงบประมาณนะคะแต่ที่บอกว่าในมุมของการลงทุนที่อาจจะรอหรือหรือชะลอรอรอติดตามผลการเลือกตั้งเนี่ยอาจจะเป็นในแง่ที่ว่าในมุมของการลงทุนของภาคเอกชนนะคะหรือภาคเอกชนที่อาจจะเชื่อมโยงกับโครงการก่อสร้างของภาครัฐเนี่ยอันนี้อาจจะรอดูว่า
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลชุดใหม่จะมีการปรับเปลี่ยนโครงการลงทุนหรือโครงการการลงทุนในโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ยังไงนะคะอันนี้ก็ต้องรอผู้ที่จะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมหรือคณะรัฐมนตรีชุดใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็นอกจากนี้มันก็อาจจะยังมีประเด็นในประเทศที่ต้องติดตามทั้งเหตุการณ์ในชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้กระทบเยอะไหมคะ ถ้าเกิดว่าสถานการณ์แบบยืดเยื้อแล้วก็ยังไม่สามารถ หาข้อยุติได้
ค่ะก็ณณจุดนี้ค่ะคงหลักๆจะเป็นกระทบเศรษฐกิจในพื้นที่ที่ที่มีเหตุการณ์
ค่ะ
สู้เหมือนปะทะกันน่ะนะคะ ตรงบริเวณชายแดน จังหวัดของไทยทั้งในในโซนที่เป็นตะวันออกเฉียงเหนือตอนใต้นะคะแล้วก็ภาคตะวันออกในบางจังหวัดนะคะซึ่งตรงนี้มันก็กระทบหลักๆเลยที่เห็นก็จะเป็นการค้าชายแดน ไทยที่สินค้าไทยไปกัมพูชานะคะทั้งในมุมของการส่งออกการนำเข้าสินค้า กัมพูชาของไทยอันนี้ก็เรียกว่าหายไปในในช่วงจริงๆก็คือตั้งแต่ครึ่งหลังของ ปีสองห้าหกแปดจนมาถึงปัจจุบันนะคะจริงๆก็หายไปอันนี้ก็น่าจะกระทบ เหมือนกับ
ค่ะ
เศรษฐกิจในพื้นที่นะคะแล้วก็ ใน ในนอกจากในแง่ของการค้าแล้วอะค่ะมันก็จะมีในลักษณะที่เป็นการท่องเที่ยวที่ ในบริเวณที่อาจจะเป็นจังหวัดเหล่านี้ซึ่งจริงๆนักท่องเที่ยวก็อาจจะหลีกเลี่ยงที่จะเดินทางไปนะคะมันก็จะกระทบ
ค่ะ
ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวในบริเวณดังกล่าวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่อง การลงทุนที่อาจจะเหมือนกับว่า อาจจะมีผลในแง่ของ เชื่อมโยงกับในระยะปานกลางถึงยาวนะคะว่านักลงทุนไทยที่จะไปลงทุนในกัมพูชาเนี้ยอาจจะต้อง หรือหรือ อาจจะต้องรอดูว่าปัจจัยเนี้ยจะจะจะเดินหน้ายังไงต่อนะคะแล้วมันจะมีผลอะไรไหมกับที่เขาไปลงทุนในในกัมพูชานะคะ
อืม
ซึ่งซึ่งอันนี้อาจจะยังไม่ได้เห็น
ค่ะ
ผลกระทบชัดนักแต่อาจจะเป็นประเด็นที่อาจจะมีผล ที่ที่ต้องให้มา พิจารณาในแง่ของการลงทุนหรือการขยายการลงทุนนะคะ ค่ะถ้าถ้าถ้า
ค่ะ ขออนุญาตอ่าค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ถ้าถ้าขมวดทั้งหมดอะค่ะจริงๆก็ในภาพใหญ่ของเศรษฐกิจไทยเนี่ยอาจจะดูไม่ไม่ได้ไม่ได้กระทบเอ่อมากเอ่อในแง่ของเอ่อ จี ดี พี เพียงแต่ว่าเศรษฐกิจของพื้นที่เนี่ยเอ่อได้รับผลกระทบไม่น้อยค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมค่ะเมื่อกี้จะบอกว่าขออนุญาตย้อนกลับมาการเมืองสักนิดหนึ่งก็คือหลักๆเลยคือเราต้องรอดูเหมือนกันว่าถ้ารัฐบาลใหม่เข้ามาบริหารแล้วนโยบายจะเป็นยังไงจะขับเคลื่อนยังไงถึงจะชัดเจนนะคะแต่ว่าทีเนี้ยตั้งแต่ปลายปีมาแล้วโอ้โหการเมืองเข้มข้นมากร้อนแรงมากมีการเปิดตัวแคนดิเดต
ค่ะ
นายกใหม่อะไรขึ้นมาตรงนี้มองว่ามีผลต่อการกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจในปีหกเก้านี้มากน้อยขนาดไหนคะ
ค่ะก็ในแง่ของเอ่อถ้า เรียกว่าจริงๆก็คือทาง มีการกำหนดเอ่อการเลือกตั้งไว้เอ่อที่ทางกกต.ประกาศก็อาจจะเป็นวันที่แปดเอ่อกุมภาพันธ์นะคะเอ่อซึ่งเอ่อ ก็น่าจะมีกิจกรรมการหาเสียงหรือลงพื้นที่ของแต่ละพรรคการเมืองไปที่
ค่ะ
เอ่อเหมือนกับแต่ละพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะคะซึ่งอันเนี้ยก็คงมีส่วนช่วยให้เอ่อเหมือนกับมีเม็ดเงินในแง่ของ เอ่อมีมีมีเอ่อกิจกรรมเอ่อเกี่ยวกับเอ่อการหาเสียงตรงนี้ค่ะลงไปมีการใช้จ่ายในแง่ของที่เอ่อที่เกี่ยวข้องกับการลงพื้นที่นะคะซึ่งตรงนี้มันก็คงจะช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจในช่วงเวลานี้ได้ระดับหนึ่งอะค่ะซึ่งอันนี้ก็ได้ได้ได้ใส่ไว้ในประมาณการในช่วงที่เรามองเศรษฐกิจ
ค่ะ
จี ดี พี ไทยในไตรมาสหนึ่งไว้แล้วอะค่ะ ค่ะ
ค่ะ นี่ก็คือภาพรวมนะคะของแนวโน้มเศรษฐกิจในช่วงเวลานี้แต่ว่าประเด็นยังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะเพราะว่ายังมีปัญหายังมีโจทย์ที่จะต้องแก้ไขในเศรษฐกิจของบ้านเราอีกรวมไปถึงภาพรวมในปีหกเก้าตลอดทั้งปีเลยว่าจะเป็นอย่างไรบ้างอาจจะต้องรบกวนคุณเกวลินมาพูดคุยฉายภาพกันอีกครั้งหนึ่งวันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ หนึ่งร้อยหก Active Talk ในวันนี้นะคะ พรุ่งนี้พบกันใหม่ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ดิฉันทรายเบญจมาลัญญาสิริลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ให้บทสนทนาสร้างพลังไฟธุรกิจ ติดตาม หนึ่งร้อยหก Active Talk ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ หกโมงเย็นสี่สิบห้านาทีที่วิทยุครอบครัวข่าว สทร FM หนึ่งร้อยหก